สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์คลาสสิกก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.0 เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่อัป patch 2.0 มาเรียบร้อยนะคะ ก็มีการนำเอาคาถาอันเก่ามาแลกเป็นกล่องสุ่มค่ะ ก็วันนี้ก็มิมิวก็จะเอาคาถาที่หลังจากที่เรากด พรีเมียมเรียบร้อยเราก็จะได้คาถานี้มานะคะ คาถา Premium Service Staff ค่ะ ก็ตอนนี้มิมิวก็มีคาถาอยู่ 6 ชิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้มิมิวจะลองมาแลกดูนะคะ ว่าจะได้อะไรนะคะ แล้วก็สามารถแลกอะไรได้บ้างนะคะ ก็คุยกับ พรีมี่นะคะ แล้วก็เลือก buff Silver Wine นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีหัวข้อแลกเปลี่ยน Premium Box นะคะ ก็แต่ละกล่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Wooden Box Golden Box แล้วก็ Platinum Box ก็จะมีไอเทมของ rare ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตอนนี้มิมิวมีคาถาไม่พอนะคะ ก็แลกได้แค่ Premium Wooden Box นะคะ เดี๋ยวมิมิวจะทำการแลกมาเลยนะคะ แลกเปลี่ยน ก็ใช้จำนวน 1 อันใช่ไหมคะ อ๋อ ก็ใช้คาถาจำนวน 1 คาถาในการแลกมานะคะ 3 กล่องละ ก็ทำการแลกไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเกะกะเนาะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มีแค่อันเดียวก็พอละก็มันก็จะเหลือไว้ให้เรา 1 อันนะคะ นี่ก็หมดละ ตอนนี้มิมิวแลกมาได้จำนวน 5 กล่องนะคะ ไอตัว Premium Wooden Box เดี๋ยวมิมิวจะลองมาเปิดดูทั้ง 5 กล่องนี้นะคะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ข้างในก็จะเป็นของ Not for sale นะคะ ไปเริ่มกล่องที่ 1 กันเลยค่ะ ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาส่องไอเทมชิ้นแรกดูนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ มัฟชาเรลเมนตุนเหรอ อะไรอ่ะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เหรอคะ ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปกล่องที่ 2 กันเลยค่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ กระเป๋าแกะ กระเป๋าแกะฮิว ก็ดีนะคะ ดีมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดู กล่องที่3กัน เป็นหมวกนะคะ เป็นอะไรนะ แท้แด โอ้ บอกได้เลยว่าไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่มิมิวอยากได้มากๆเลยสมัยก่อนที่ตอนที่เล่นคลาสสิกนะคะ นั่นก็คือหมวกวานาแกนนั่นเองค่ะ โอ้โห สุดยอด โห แต่ว่าต้องไปตีบวกเนาะ ถือว่าไม่เกลือนะคะ ของโคตรดีอ่ะ แค่ เท่าไหร่นะ กล่อง VIP 190 195 บาทเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมาสุ่มของแร่พวกนี้อีกอะไรเงี้ย ป่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไป กล่องต่อไปกันเลยนะคะ ได้ริบบอนเหรอ เป็นอะไรนะ แชป อะไรอะ ช้างเหรอ ไอเทมมาใหม่เหรอ ช้างใส่ส่วนปากเนาะ ลด damage จากเผ่าศัตรู Demi-Human 3% ไม่รู้เกลือไหม ป่ะเดี๋ยวมาดูกล่องสุดท้ายกันนะคะ ได้หมวกอีกแล้ว อ๋อ หมวกเน่า โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ มิมิวคิดว่า ทั้งหมด 5 กล่องที่มิมิวเปิดมาดีที่สุดก็น่าจะเป็นหมวกวานาแกนนี่เองค่ะ เหมือนจะดีสุดไหมอะ แต่มิมิวว่าอันนี้น่าจะดีสุดมา น่าจะดีนะ มันจะดูดเลือดอะเนาะ หมวกวานาแกนอะโหย ถือว่าไม่เกลือ เดี๋ยวไปดูอีก ID นึงนะคะ ว่ามิมิจะได้อะไรเนาะ ก็ ID นี้มิมิก็ได้ ชาเรล แมนตัว แล้วก็ได้ กระเป๋าแกะฮิล สามารถใช้ skill heal ได้นะคะ แล้วก็หมวกวานาแกน แล้วก็ช้างส่วนปากค่ะ แล้วก็หมวก อะไรอะ แทเมด ดอแฮท ก็คือหมวก แมกนิฟิเคต โอเค ไปดู ID ต่อไปกัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีก ID นึงนะคะ ID นี้มิมิวมีคาถาอยู่จำนวน 13 อันนะคะ 13 อัน เดี๋ยวมิมิวจะแลกไอ้ตัวแบบแพงๆมาเลยละกันเนาะ ก็มิมิวก็ถ้ามิมิวแลกไอ้ตัว wooden box ก็มิมิวก็จะได้จำนวน 12 กล่องเนาะ แล้วก็ถ้ามิมิวแลก Premium Gold Box มิมิวก็จะได้แค่ 2 กล่องค่ะ แล้วก็ถ้ามิมิวแลก Platinum Box มิมิวก็จะได้แค่ 1 กล่องนะคะ งั้นเดี๋ยวมิมิวขอเลือกเป็น Platinum เลยละกันนะคะ เพื่อแบบเสี่ยงดวงไอเทม rare แบบ rare แบบสุดๆไปเลยนะคะ ได้ไหม โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็มิมิก็ตัดสินใจในการแลก Premium Platinum Box มาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะได้อะไรนะคะ โอ้ยตื่นเต้นว่ะ 12 อันก็เท่ากับ 12 เดือน 1 ปีเลยนะ โอ้โห มิมิวอุดหนุน Ragnarok Classic มาตลอดเลยนะ ทุกเดือนทุกเดือนเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่ากล่อง Premium Platinum Box ที่มิมิวแลกมาจะได้อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานับถอยหลังกันนิดนึงเนาะ ขอลีลานิดนึงนะคะ เพราะว่ากล่องนี้ใช้ตั้ง 12 อันในการแลกอะไป 5 4 3 2 1 เฮ้ย ได้ประดับว่ะ ประดับอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าประดับที่มิมิวได้นั้น มันคือประดับอะไรนะคะ กดส่อง แล้วส่องเลย มารุ้นพร้อมกันค่ะ 3 2 1 เฮ้ย กรงเล็บนก ดีไหมทุกคน กรงเล็บนกอ่ะ ไม่รู้ไอดีมี ไม่รู้ว่า ID นี้มี hunter ไหม โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของที่มิมิวได้นะคะ ก็สำหรับใครที่มีคาถาเหลือเยอะมากมายนะคะ ก็สามารถที่จะมาแลกแล้วก็มาสุ่มได้นะคะ ถ้าอยากลุ้นแบบหลายๆรอบก็แนะนำ กล่อง Premium Wooden Block ค่ะ แล้วถ้าใครที่แบบอยากจะแลกแบบหลายๆกล่องลดลงมาจาก Premium Wooden Box ก็เลือก Premium Golden Box ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่แบบอยากจะได้แบบของ rare แบบหนักๆจุกๆ ชิ้นเดียวจบๆก็ Premium Platinum Box ได้เลยค่ะ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ